อ่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะ วันนี้จะเก็บผักนะไป มาตีคุณแป้งสวัสดีค่ะคุณวันสวัสดีค่ะยามเช้าครับป้าท้ายบ้าน วันนี้เราจะเปิดฉาก นี่นะคะเก็บผักตรงนี้นะคะ
อุ้ยเขียวกับปาก
นี่นะคะผักผักผัก พอดีเลย เดี๋ยวจะลูกมาตัดช่วย ดาเสื้อผ้าร่วงเยอะแยะเลยเนี่ยไม่ได้ เสื้อผ้า
เสื้อผ้าร่วงว่ะ
นี่ไง
โอ้ยลมพัดเมื่อคืนนี้ค่อยเก็บไม่หมด
ตุ้มตุ้มดอกตุ้ม ดอกมันนะคะพี่ ดอกมัน ดอกบวบ อันนี้แหละอร่อยค่ะ มันออกดอกแล้วก็เก็บดอก เก็บผักสารปลอดสารพิษ เข้าครัว วันนี้ก็ไม่ได้ใส่ถุงมือลืมขี้เกียจเปิดลูกกุญแจ มา เสื้อนอนของ เอ้ยมันจะเป็นดอกมาแล้วนะคะพี่ ดอกอร่อยมาก เป็นดอกแล้ว ยิ่งเก็บยิ่งออกนะ ดอกน่าทานมาก นี่นะคะผัก ยอดบวบที่ป้า ป้าส่งให้ทาน อืมยอดออกบวบ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย เยอะอย่างเดียวนะมดแดง มดแดงไฟ มดแดงไฟเยอะ โอ้โห นี่นะคะ ยิ่งฝนตกมันจะยิ่งออกนะ นี่นะคะ เอฟ ซี ดอกบวบอ่อนๆ จะขึ้นหลังบ้านเสืออยู่แล้วนะคะพี่แต่เราไม่ให้ขึ้นอ่ะ เราจะเก็บอย่างนี้แหละมันยิ่งลามเราก็ยิ่งเก็บ ก็ ก็จะมีดอกด้วยนะพี่ ถ้าฝนตก บ่อยๆมันก็ออกบ่อยนะ นี่นะคะพี่
อืมไม่ใช่ยอด
ดอกมันก็มีนะคะพี่นะดอก อ่อนๆ โอ้ย นี่นะคะพี่ นี่นะคะ น่าทานมาก นี่นะคะไอตีจ๋าน่าทานมากเลยนี่ นี่นะคะตีน่าทานไหม ผา คุณวันลบสวัสดีค่ะ เห็นมะละกอไหมคะดกโอ้โห นี่นะคะสิ
ช่องใหญ่นะคะ
อืม
ขาโซขานี่ไม่ได้เอามาใช่ไหม
นี่ ขาก็ว่าจะไปนู่นก็ขี้เกียจไปนู่นเขาก็ไม่ให้ถ่ายคลิป
อืมก็ไม่ให้ถ่ายคลิป
นี่นะสิ
เจ้าจะไปบอกไปให้เผลอเฝ้านาให้เป็นเผลอ
ก็ดูตอนเช้าเผื่อเราจะไปอะไรนะซื้อเครื่องก๋วยเตี๋ยวด้วย
ว่าบอกไปซื้อเครื่องก๋วยเตี๋ยวเลยเขาไปธุระเขาก็ไปธุระเราก็ไป
ก็ก็บอก
ซื้อเครื่องก๋วยเตี๋ยวเลยลุงพันธุ์พาไปเลยไปเราพูด พูดไป
ก็ลุง
เพราะป้าให้มาแล้วนี่ ให้เงินค่อยมาแล้ว
ก็ลองดูดูลองดูกับลุงตอนเช้าก่อนว่ายังไง อ่านี่นะคะว้าวผัก เราก็เก็บผัก เก็บผัก สวนครัวเข้าบ้านเข้าครัว อ๋อ นี่นะคะสิ
ป้าดาไปไหนแล้ว
ดา ก็
มาแล้ว
ป้าดาก็เรามาเราหดเก็บไม่ได้นะ
โอ้
ผัก
ไม่ใช่ปะ
ไป อืม
ทำอะไรจ๊ะ
อืม
คั่วหมูคั่วกระดูกหมู
ผักร่วงย่า
คั่วกระดูกหมู
ย่าผักร่วงลงทางไปเรื่อยเลยเห็นไหม
ผักลวง ขอถุงหน่อย
<laughs>
ป้าดา ขอถุงหน่อย
ช่องใหญ่ไม่มีมือถือ
ช่องดูช่องใหญ่ไม่มี
<laughs> ช่องใหญ่ไม่มีมือถือ
ไม่มีมือถือ
เออ
ขอถุงกับป้าดา
เออ
จะทำกับข้าวอะไรจ๊ะ
ออมกระดูกหมูใส่ผักนี่แหละเห็นไหม
หมู ฮะไม่ได้ออมกระดูกหมูกินหมูยังสบายดีบ่
ฮะ เอ้ยกินหมูก็ตุตุนะ
อ้าวเมื่อคืนตอนค่อยบอกว่าป้าดากินข้าวไหมแล้วจะบอกว่าเออค่อยออกไปซื้อหมูแต่ค่อยทำไม่ทันแล้วลืมใช่ไหมหมูน่ะ
ลืมห้อยอยู่ในหน้าห้อยอยู่หน้าโดมนะ
พูดอยู่ โอ้อยู่หน้าโดมอยู่นะพูดกับค่อยอยู่ได้ว่าค่อยออกไปซื้อหมู
เออเอ้ย
ค่อยออกไปซื้อหมูแต่ค่อยทำไม่ทันประสาทเลยกินเผา
เอ้ย
ค่อยก็คิดว่าเจ้าเข้าตู้เย็นเรียบร้อยแล้วเนา
อืม
ยังไม่ถึงบ้าน
ะ ยังไม่ถึงบ้านบอกโอ้เข้าตู้เย็น
นึกออกปุ๊บต้องรีบคว้ามอเตอร์ไซค์ออกไปเอ้าค่อยคิดเอ้า
เอามาเข้าตู้เย็นอยู่เมื่อกี้นี่
ป้าดาไปไหนแต่เช้าเนาะ
ยังแช่น้ำเกลืออยู่
ฮะ
มันก็คงจะเป็นปลาร้าแหละหอมนิดนึง
ฮะ
หอมนิดนึง ก็คงจะนัวใช่ไหม
นี่ ตำลึงมันสวยนะย่า
เอออีหลี
อืมตำลึงมันสวยนะก็เลย
นานแล้วที่ไม่ได้กินผักตำลึง
ใช่ใช่เรามีผักตำลึงแล้วก็มียอดมะระหน่อยนึง
อืมจะออมใส่กัน
แล้วก็เอามาอ่อมใส่กระดูกหมู อืม
แต่บ้านค่อยผัดออมใส่หมู ไม่เหมือนกันเนาะบ้านค่อยใส่ผักคำพู
แล้วทำไมต้องใส่ผักให้มันขมด้วยไม่ได้
นะ
ก็ไม่รู้
ก็ตำลึงมันหวานไงตำลึงมันหวานแล้วก็มันก็จะได้มีรสชาติขมนิดนึง
เออ อืม
เออ
แต่ยอดกระทกโลกนี่ก็มันก็จะออกเปรี้ยวๆนิดนึงแต่มันไม่เปรี้ยวนะเนาะ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
อืม
นี่ครั้งครั้งแรก
แต่บ้านถ้า
เอาอีกแล้ว
ถ้าค่อยเราค่อยแกงใส่อันนี้
นี่ครั้งแรกนะยอดกระทกโลก
ลุงบอกว่า เจ้าใหญ่เก็บยอดกระทกลงมากิน <laughs> ค่อยได้ยินอยู่
ลุงสร้างบอกว่าอยู่อยากกินนะแม่ดาเอาไว้ให้มันออกลูก
อ่า
เออ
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 ให้มันขึ้นทำมาค้างให้มันขึ้นไป
เออ
ลุงบอก
อ่า
เห็นไหมแต่ดาด้าก็อดไม่ได้ เขาบอกเองเนาะก็
แต่บ้านค่อยก็อีกแบบหนึ่งในป้าไทยบ้านแกงหมูค่อยจะแกงแกงใส่ผักคำพูที่ค่อยแกงที่ครัวกลาง
เออ ใช่ใช่
แกงผักคำพูก็อร่อยนะ
บ้านค่อยจะเป็นแบบนี้
ปากกำพูที่ที่ตอนที่ไปทำบุญ
ใส่มะเขือใส่ผักคำพูใส่มะหมี่เนาะใส่ขนุน
อ่าเออนั่นแหละที่ ที่
เออแต่ว่ามันไม่มี
ใส่ขนุน
เป็น
ทำแบบนี้นะย่า
ทำแบบเลย
อยู่ที่อยู่ที่โรงงานนะอยู่ที่โรงงานนะเขาหุงให้ให้พนักงานนะ
อ่ะอันนี้สาว สาวดาด้าก็หุงข้าวอยู่ท้ายทุ่งแล้วค่ะสิ
หุงให้ให้พนักงานนะหม้อใหญ่ๆนะหม้อ
เออ
อ๋อ
ใหญ่ๆนะ เขาจะไม่หุงใส่เตาไฟฟ้านะเขาจะหุงใส่เตาแก๊สนี่แหละแต่ก็เป็นหม้อ
เออ คลิปนี้
อ๋อ
ไฟฟ้า
ก็ประมาณนี้นะคะ
บอก
อืม
ยายดาดาด้าทำกับข้าวอย่างนี้ค่ะ
อ๋อแปลว่าแปลว่าป้าดาได้ความรู้มาจาก
ไม่รู้แกแกงอะไรนะคะไอซี
โรงงาน
โรงงานโอ้
จ้า
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ก็ค่อยไม่เคยเห็น เอาใส่ถั่วด้วยพี่น้อง
ใส่เข้าไปรวม